ใครกำลังจะเดินทางไปฟินแลนด์และนั่งสายการบินฟินแอร์มาดูคลิปนี้กันนะครับ เรามาเริ่มต้นที่การเช็คอินกันก่อนเลยนะครับเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินฟินแอร์อยู่ที่เคาน์เตอร์ Row N อยู่ใกล้กับประตูทางเข้าหมายเลขเจ็ดและสำหรับน้ำหนักกระเป๋าที่จะโหลดใต้ท้องเครื่องก็โหลดได้แค่หนึ่งใบและน้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบสาม กิโลแต่ถ้าใครจะโหลดใบที่ สอง ก็สามารถซื้อน้ำหนักเพิ่มเติมได้ และเมื่อเช็คอินเสร็จเรียบร้อยผ่านขั้นตอนต่างๆของสนามบินก็เข้ามาด้านใน gate นะครับเพื่อที่จะรอเรียกขึ้นเครื่องและตอนนี้เครื่องบินที่ผมจะใช้ในการเดินทางก็มาแล้วเป็นเครื่อง Airbus เอ สามห้าศูนย์ เดินทางจากกรุงเทพไปเฮลซิงกิครับและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เรียกขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านใน
และนี่ก็คือหน้าตาของเบาะที่นั่งในชั้น Economy Class ซึ่งจะมาพร้อมกับผ้าห่มครับ และเขาก็จะมีน้ำดื่มแจกให้พร้อมกับหูฟังหนึ่งชุด และที่บริเวณหน้าจอของเราก็จะสามารถเสียบสายชาร์จแบต ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับ และโดยรวมของเบาะที่นั่งบนชั้น Economy Class ก็ถือว่ามีความสะดวกสบาย มีช่องวางขาที่ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะครับ และส่วน seat layout ของสายการบินฟินแอร์ในเที่ยวบินนี้ก็จะแบ่งที่นั่งเป็นแบบ สาม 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 นะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูหน้าจอบนหน้าที่นั่งของเรากันบ้าง มาพร้อมกับสื่อความบันเทิงที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมนะครับเมื่อเครื่องออกเดินทางมาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที พนักงานให้บริการบนเครื่องบินก็จะเสิร์ฟอาหารให้กับเรารอบแรกครับ และนี่ก็คือหน้าตาของอาหารที่ทางสายการบินนั้นเสิร์ฟให้กับเรา และเมื่อทานอาหารเสร็จเรียบร้อยผมพาไปดูห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำนั้นมีความสะอาดสะอ้านดี แล้วก็ในเรื่องของขนาดนั้นก็เหมือนกับสายการบินอื่นๆไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่เลย และเนื่องจากเป็น flight บินที่ค่อนข้างยาวนะครับทางสายการบินจึงมีการให้บริการอาหารถึงสองรอบและรอบที่สองเนี่ยเขาจะให้บริการอาหารก่อนที่เครื่องจะ landing ที่สนามบินปลายทางประมาณ สี่ ชั่วโมง และเมื่อทานอาหารเสร็จเรียบร้อยก็นั่งพักผ่อนดูหนังฟังเพลงกันอีกสักพักเราก็เดินทางมาถึงสนามบินปลายทางที่เมืองเฮลซิงกิครับ โดยเราใช้เวลาบนเที่ยวบินนี้ก็ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงกับ สิบ นาที หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังเดินทางด้วยสายการบินฟินแอร์นะครับ